มันก็สบายดิวะ
ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ถึงว่ามันเลยรีบเดินไปเลยไงรีบขอค้างคืนเลยนี่
ฉันรู้สึกว่า
เฮ้ยฉันก็อยากอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอง ฉากห้องน้ำนี้มีหา สักหน่อยนะอีกสักหน่อยนะ ไม่ได้อึมา3 ปีแล้วอะ โล่งเลย
บ้านที่ทำลงไอ้นั่นหาเงินหน่อย
ไหนเนี่ยบ่
เออละ
ไม่ไหลเฮ้ย โอ้ ยังมีทิชชู่
เป็นหาเป็นซี่เป็นซี่เป็นหา
มาดูว่าดิเอาตัวไปแปะ
ไม่ว่าแต่คือบาท
โอ้ยเวรกรรมกู ไม่ต้องเป็นกูด้วยวันนี้ เฮ้ย มีคนอยู่ปะวะ เฮ้ยมีเงา มีใครอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ครับ พี่ครับพี่ ผมรบกวนหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากได้อะไรที่แบบว่า เช็ดตูดได้ครับผม ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ